อะไรนะ
วันนี้เด็กน้อยเล่นของเล่นใหม่ หนูจะนั่งเก้าอี้ได้ไหมนะ มาอีกแล้ว
มาจนได้
ไปเอาเก้าอี้สิ ไปพี่เปรมไป
ขา
พี่เปรมไปช่วยแล้วบัว พี่เปรมมาแล้ว อุ้ยพี่เปรมตั้งเก้าอี้แล้วค่ะ
นั่งไหม
เฮ้ยพี่เปรมโอ้ยพี่เปรม พี่เปรมจะนั่งเหรอ วัวขาแบะแล้วเอ้ย กวางขาแบะแล้วพี่เปรมเอ้ย โอ้ยล้ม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 ไปดูพี่เปรมสิ ไปเป่าพี่เปรมหน่อย พี่เปรมล้มแล้วค่ะ นอนตายไปหนึ่งศพ โอ้โห ช่วยใคร ช่วยกวาง ไม่ช่วยพี่เปรม <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว ไปเดินไปหาพี่เปรมไป พี่เปรมนั่งฝั่งนู้นให้น้องเดินหาค่ะ
มาเร็วบัว
ไปแล้วเดินอวดหน่อยสิ หนูจะเดินได้แล้วนะคะ ไปเดินเดินเดินอวดหน่อย อ้าว สงาน เปรมดึงขากางเกงน้องขึ้นหน่อยสิลูก เห็นไหมกางเกงยาว พับหน่อยอะ พับพับ ระวังน้องล้มนะคะลูก เปรมต้องให้น้องนั่งก่อน ภาษาเด็กค่ะ เขาคุยกันสองคนพี่น้อง
ป้า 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 ไปก่อน น่าจะไป ตีพุงโชว์ได้ตก
หัวชนกันด้วย โอ้ย
ทัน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  อย่า อย่า
น้องทำอะไรคะ
ดึงพุงมาดิ ดึงพุงมาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องขากางเกงยาวค่ะลูก หนูต้องเอาขากางเกงพับขึ้นค่ะลูก
ก็หนูบัวไม่ยอมนั่งนะ
เอาหนูก็ทำให้น้องให้นั่งให้ได้เลยคะ
แป๊บแป๊บ
น้องจะล้มนะคะลูกน้องอะ
แป๊บนึงนะมันได้กลิ่น เต็มเลยเนี่ย เต็มเลยแหละ เดินห้องขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ระวังกระจกเปิด พี่เปรมล็อกกระจกแล้ว นานนาน มีคนอยากจะได้ มีคนพยายามจะเปิดกุญแจค่ะ ดูสิ ดูสิ เอ้า อึ๊บ อึ๊บ ระวัง โอ้โห โอ้โห ขู่อะไรคะ ทำท่าขู่อะไร ไปเล่นกับพี่เปรมสิ พี่เปรมเล่นยังไง คุยกับน้องยังไงคะ ภาษาอะไรกันคะเนี่ย ภาษาอะไรคะ
ภาษาอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทำอะไรคะยายบัว โอ้ทำเสียงอะไรอะ ทำเสียงอะไรคะ ไหนทำเสียงคุยกับพี่เปรมสิคะ
เยอะ อืมเอ็งอะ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 
โยกหัวยังไงคะบัวโยกหัวยังไงคะ ทึงทึงทึงฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าโอ้จับเสื้อเลย ชอบจังเลยอ่ะ หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพัน เอามือออกจากน้องสิคะ หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพันเอ้ยเก่งมาก อ๋อปรบมืออย่างเงี้ยนะอ๋อปรบมือปั๊บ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  เก่งค่ะเก่งค่ะหนึ่งขวบหนึ่งเดือน
จู้ จู้จู้จู้
อันนี้ภาษาอะไรคะ
ไม่อยู่ ไม่อยู่
จ้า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 เอ จุ๊บหน่อยส่งจุบหน่อยดิส่งจุบ ส่งจุบไงคะ ส่งจุบไงคะ ไม่ส่งด้วย high five ก่อน high five บัวขา high five ค่ะยายบัวขา
อย่านั่งนะ
ยายบัว
อย่านั่งนะ
ยายบัว high five กันยายบัวขา high five กัน high five กัน วาย วาย ปล่อยพลัง ปล่อยพลัง อุ้ยอุ้ย ปล่อยพลัง บัวแม่ปล่อยพลังแล้วค่ะ จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเลไหนอะจับปูยังไงคะลูก เดินเก่งขึ้นเยอะแล้วค่ะท่านผู้ชมเราจะมาลุ้นกันนะคะว่าเมื่อไหร่ยายบัวจะเลิกเดินเกาะสักที แล้วก็จะได้เดินสองขาของเขาด้วยตัวเองนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะอ่ะล้มไปแล้วขอบคุณที่ติดตามนะคะเดี๋ยวมาพบกันใหม่นะคะคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย